ไปแล้วครับ หลังบ้านแมคโครมา ขุดดินนะครับ รถหกล้อสองคันครับ เดี๋ยวนี้จะไปส่งน้ำครับ งูงูตกใส่อ่างครับ งูสิงคาน อ้าวไปอีกแล้วครับเฮีย <laughs> นี่ครับ ไม่รู้เขาไปขุดทำอะไรกันไม่รู้ครับ ขุดหลังบ้าน สิบล้อคันเขียวไม่มานะครับ จอดเสียศูนย์อยู่ <laughs> หรือว่าคนขับยังไม่มาไม่รู้ครับ เดี๋ยวน้ำไปส่งส่งป้าคอมครับ สองเที่ยวครับ ตะกี้ลืมเอาโทรศัพท์มาครับ ไปมาสองรอบแล้ว นี่นะครับร้านแม่ผม ยังมีคนเลยครับ แดดโคตรร้อนนะครับวันนี้ หรือว่าไม่มีหมอกมันเลยร้อนครับ ข้ามถนนก่อนครับตอนนี้รถเยอะ นี่ครับเข้าไปส่งที่บ้านนะครับบ้านชมบอล นี่ครับบ้านบ้านผมครับ นี่ครับที่ที่ผมอยู่ ที่เป็นสนิมสนิมนะครับหลังคา สนิมนะครับ นี่ก็สวน หน่อไม้ฝรั่งนะครับ นู่นนะครับ แมคโคร อ้าวนั่นไงคันเขียวครับ คันเขียวกำลังเอาดินอยู่ เจอแล้วถอยอยู่นู่นครับ อยู่ดีๆก็เอียงนะครับรถเนี่ยไม่ตรงนะครับ ขุดสองสามวันแล้วครับนู่นครับ ขุดไปยันนู่นสงสัยมันลอกคลองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นู่นครับตักอยู่นู่นครับ ไกลๆนู่นครับ นี่ก็บ้านสร้างใหม่ครับ คนไทยครับได้ผัวฝรั่ง <laughs> คนไทยไม่รวยเลยเอาฝรั่งครับ ความมันสู้คนไทยไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ครับทางไปก็คราวนี้ก็พอถึงสี่แยกจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน ไม่เลี้ยวนะครับตรงไปเลยนะครับจนสุด เขานู่นนะครับ บ้านผมเรียกโคกนะครับ จะไปสุดโคกนะครับ มันจะมีถนนตัดอยู่เส้นสุดท้ายครับ เส้นมันจะเป็นเส้นสากลครับ เอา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 นกอะไรอ่ะเอ้ย นี่ก็วัวนะครับวัวเยอะนะครับ น่าไปทำเด็ดเดียว <laughs> ร้อนครับเปิดแอร์ก่อน ประมาณสองกิโลนะครับเข้ามาในนี่ ถ้าไปถึง ตรงนู้นก็เอ๊ะสามกิโลได้มั้งครับ ถึงเขานู่นนะครับ โทษทีนะครับออกจะไม่นิ่งนะครับผมไม่มีมือกล้องนะครับ มีแต่ผมถือกล้องครับ อือหือ นี่ครับผมก็ต้อง เอาน้ำยามากินครับ น้ำตาลใส่สามช้อน เฮฟูบอยครึ่งแก้ว นี่นะครับใกล้ถึงแล้วครับ สี่แยกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปศูนย์ปฏิบัติธรรมโคกจ้องอ้อครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ ไปศูนย์ปฏิบัติธรรม นำสุขเย็นนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนำสุขเย็นนี่น่าจะทันสมัยหน่อยนะครับ น่าจะอินเตอร์หน่อยนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปศูนย์ปฏิบัติธรรมโคกเจ้าง้อ โคกเจ้าง้อนี่จะเป็น น่าจะ โบราณโบราณหน่อยนะครับ แล้วก็ในหมู่บ้านนี่จะมีวัดอีกนะครับ <laughs> บ้านเดียวนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมซ้ายขวา สองฝั่งละที่ กลางหมู่บ้านเป็นวัดครับ ได้ข่าวมาผมได้ข่าวมา <laughs> ผู้ใหญ่ไปเอา หลวงพ่อมาจากไหนไม่รู้ <laughs> ไปรับมาหรือไปไปนิมนต์มาไม่รู้ครับครูบาทางใต้นะครับ ไม่ใช่ครูบาบุญชุ่มนะครับครูบาอะไรไม่รู้ครับ <laughs> นี่ก็ร้านป้าสั้นนะครับนี่ครับ ผมมาแวะกินประจำ นี่เขาจะ ข้างในนี่สวนเยอะครับสวนมะขามแล้วก็ คนเลี้ยงวัวก็เยอะครับ แต่น้ำนี่นะครับมันแรง สงกรานต์นี่แทบไม่ได้อยู่เลยนะครับ ตรงนี้ก็ฟาร์มฟาร์มวัวนะครับเขาเลี้ยงวัวเยอะครับ เขาเริ่มออกมาอยู่สวนกันแล้วเขาเขาไม่ค่อยอยู่ในบ้านครับ ยิ่งถ้าใกล้สงกรานต์หรือว่าสงกรานต์นี่ผมไม่ได้อยู่เลยนะครับไม่มีเวลากินเลยนะครับ ต้องเอาน้ำมาบริการคนที่ไม่มีน้ำใช้ก่อนครับ ผมบริการอันดับหนึ่งครับ แต่เงินไม่มีครับ ยืมแม่ไปจ่ายค่าศาล ค่าค่าประกันห้าพันค่าปรับหมื่นสองหมื่นเจ็ดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ วันที่แปด ถึงรอบเมืองไทยแล้วนะครับ เมืองไทยลิสซิ่ง แปดร้อยห้าสิบ นี่ครับถึงครับบ้านหลังสีชมพูนะครับ อ้าวทำไม โบกไปนู่นครับ ใครไปไหน เอ้า ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ บ้านใครเนี่ย เอา นึกว่าอยู่นี่ นี่นะครับเส้นสหกรณ์ครับเส้นตัด ตรงนี้ก็จะเป็นเขานะครับนี่ครับ เห็ดเพาะผักหวานโอ้เพียบครับ คนนี้อยากกับงานบุญ อ๋อ เป็นยังก็ลุง คุยก็ว่าเอาเอ๊ะไม่ยังว่าวะ
ระวังนะแล้วไปชุบโอ๊กเป็น
โอ้ย เว้นหน่อยน้อยหาเขา
เราต้มอยู่ก็ได้
มาต้มเลย
โอ้ยเน่าเขาเนาะ
ทิ้งย่างทิ้งขาดเลย
เออ
เอาบี
มันก็โอ้รู้น้ำ ชุบออกล้างออกเป็นไข้เป็นนกมัน ทุกการเน่า ทุกการมาล้าง ล่วงมา ล้างล้างหนูเอา
ล้างออกดีบ่บ่ดีก่อนเอามันเนี่ยไปยองคือมันยุ่งเฮงนี่ว่าซ่าเอ้ยน้ำซ้างนะ คืออยู่บงลุกๆว่ะ ไปมาซ่านี่ลึกกว่าก้อนตี้ เขาว่าลุง
เอาเอาปัดมันเนาะความลึกมันนะ
ฮะ เอ๊ะก่อน
อืม ที่เล็กกว่าครับพี่
โอ้โหกินแห้งใช่ไหม
โอ้แล้วสูงไม่ไหว
เอาไปใส่มันจะ มีกินนมเลยดิ
อืม ล้างแล้วนะ ล้างเอาชุบก่อน เอาเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ให้เบ้นเลย
เอาเอามันยังไปใส่มั้ยนะ
ฮะ
เอามันยังไปล้าง
เอาเนี้ยล้าง ลงไปแล้วก็
เอ๊ะมีน้ำมันยังวะ
ฮะ
ให้มีกินนะ
น้ำนี้
สั้นส้มเห็ดมันใส่ก่อน
เออ
เอ๊ะเขาใส่ว่าให้กินนะ
ยาดับกลิ่นนะเนาะ
อย่าล้างน้ำนะ โอ้ กินแห้งปะนี้ กว่าอีนั้นเบิดก็ รอมัน โอ้ โอ้ลึกจริงแฮะ
หืม
จักวงวะนะ
โอ้มันว่าที่พวก ที่เจ็ดวงที่แปดวงคน
ล้างดีๆกันนะพ่อ ได้ก็งูนะ
เฮ้ย
โอ้ งูยังไงสิงอ๋อย
แต่ที่ฐานมันเนี่ย
เอ้าสิงคานนะครับนี่นะครับ
เนาะ
บ่อ <laughs> สิงคานนะครับ ตกไปในบ่อเนี่ยโว้ยเป็นวัน บินตอมเหม็นเน่าเลย ยี่สิบวงเลย โอ้
เออ
โอ้ลึกเทียวะ
ฐานในกิน
ให้ใจอ๋อวันนี้ลงไปอ่ะ
เอา บักบักเกี่ยวมันต้องมาลงเลยฮะ
เจ้า เฮ้ย
บักติ๋วเป็นบันไฟน่ะทำไม
ไม่ก็
บักติ๋ว
อ๋อ
นี่ก็ใช้ขึ้นเลยแล้วนี่ก็ได้มันนะ
มันลงไปเมื่อไรล่ะมีหูที่
แหม
โอ้ย
ครับมาโบกมันนะเนาะ
เออ นี่ครับดูดไปนี่นะครับ งูสิงคาน ไม่มีไฟนะครับ ที่แบต ที่ไหนก็ไปส่งได้ครับไม่มีไฟก็ไปส่งได้ครับ ไฟมีก็ไปส่งได้ครับ นี่ครับเป็นเขานะครับบ้านผมเรียกโคก เมื่อกี้เจองูสิงคานครับตกไปในบ่อครับ คราวนี้ ก็ดูดน้ำจากบ่อนี่นะครับ ไปใช้ในบ้านนะครับบ้านหลังนี้ครับ แล้วคราวนี้น่าจะมีกลิ่น มาดูดิ เขามาดูงูตายครับ โอ้เข้าไปตะกี้ยังเหม็นครับ นี่จะเป็นเส้นสากลครับ เอาไปเลยจะครึ่งหนึ่งนะค่อยดูด ขัดใส่นี้ดูดเดียวเนี้ย จะครึ่งบัดจะครึ่ง ดีบดีบัดทั้งนะ ได้อยู่วงซ่องวง ไอ้ บ่อมันจังเมตรก็ เมตรยี่สิบเออ เมตรเดียวก็ลุง กว้างเขาได้ก็เมตรยี่สิบเมตรเดียวก็ เมตรหนึ่งอะ บ่กว้าง กว้างหนึ่งเมตรยาวห้าสิบ ซ่อง ซ่องวง ซ่องวงครึ่ง ได้อยู่ซ่องวงครึ่งอะ หันหนึ่งนะ ได้บ่ได้อยู่ละ <laughs> โอ้ยเจอแค่นี้ก็วาบเดียวแนว เห็นปะบักไส้ซุปมันว่าบักไง
รูปประคามนิ้วนี่ก็ได้
โอ้ยไหวอ่ะซ้ำเดียวเบิดเดียวนั่นเนี้ยนั่นนั่นยอบ